ทุกหน้าจอเลยนะ พูดพร้อมกัน ใครก็ตามที่อายุเลย22 23เลยไปแล้วนะเลย22 23แล้วอยากเป็นคนที่เติบโตนะ สิ่งแรกที่พวกคุณต้องทำคืออะไรวะ หนูใช้กับพ่อกับแม่ก็พอ ใช้กับญาติผู้ใหญ่ก็พอ ออกก้าวขาออกจากบ้านเข้าบริษัท เข้าที่ทำงาน เข้ามหาลัย หรือองค์กรหรืออะไรก็ตามที่คุณอยากให้ชีวิตคุณเติบโต เลิกแทนว่าตัวเองว่าหนู บางคนนะตรงๆอาจจะเจ็บนะ มีลูกเป็น10แล้วอะก็ยังหนู บางคน หนูเนี่ยมันเป็นคำที่เราพูดจนชินปาก แต่เราก็ต้องเริ่มชินปากเมื่ออายุ วัยของเราเติบโต ถ้าสมมุติวันนี้ คุณอายุ18ครูทำงานตั้งแต่10ขวบถูกป่ะ ตอน10ขวบครูก็หนูเหมือนกัน13เข้ากรุงเทพหนู17ไม่ได้ทำงานอยู่กับแฟน ฉัน เพราะว่าเพื่อนๆฉัน พอวันหนึ่งเข้ามาอยู่ในบริษัทที่เติบโตขึ้น ก็กลับมาแทนตัวเองว่าหนู แต่ช่วงนั้นไปช่วง22 23แต่วันหนึ่งเราทำตรงนั้นอะแล้วเรารู้สึกว่าทำไมกูไม่โต ก็มีพี่คนหนึ่งเขาบอกว่าจะโตได้ไงก็เธอยังเรียกตัวเองว่าหนูอยู่เลยอะ หนูหมายความว่ายังเป็นเด็กอยู่ถูกปะหนูนี่คือแทนเด็กคนหนึ่งที่พูดกับผู้ใหญ่ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเรายังแทนตัวเองว่าหนูแสดงว่าเรายังไม่โตเป็นผู้ใหญ่พอไงเมื่อเราโตเป็นผู้ใหญ่ปุ๊บเราจะแทนตัวเองในคำที่ทำให้เราเป็นผู้ใหญ่ อย่างวันนี้ทำไมครูถึงพูดกับทุกคนฉะฉาน ในเรื่องที่ครูรู้หรือในสิ่งที่ครูรู้หรือสิ่งที่ครูมีประสบการณ์ตรงเพราะครูมั่นใจในความรู้นั้นครูถึงแทนตัวเองว่าครู แต่พอเรื่องไหนที่ครูไม่รู้ครูจะแทนตัวเองว่าปรินไม่รู้ค่ะขออนุญาตอธิบายได้ไหมคะขอความช่วยเหลือในการสั่งสอนได้ไหมคะ สอนหน่อยได้ไหมคะ หรือถ้าเราไปเจอผู้ที่เราต้องเคารพอาทิเช่นลูกค้า หรือบุคคลที่ต้องเป็นเกี่ยวกับการทำสัญญาหรือบุคคลสำคัญ แทนว่าดิฉัน แต่น้อยมากที่จะใช้คำว่าดิฉันนะคะคุณกับดิฉันเนี่ยจะใช้ในสองกรณีคือกรณีโมโหจริงจังกับชีวิต เอาจริงเอาจังกับมัน เช่นถ้าโกรธดิฉันพูดในมุมของดิฉันคุณกับดิฉัน แต่เมื่อไหร่ที่เป็นครูครูจะพูดว่าครูกับคุณ เวลาสัมภาษณ์คนเข้ามาครูอยู่ในฐานะเจ้านายครูก็ต้องแทนตัวเองในฐานะ แล้วพี่จะได้อะไรกับเธอล่ะไม่ว่าคนตรงหน้าจะอายุมากหรืออายุน้อยครูจะแทนตัวเองว่าถ้าคน40ที่ครูสัมภาษณ์ครูจะถามเลยว่า พี่มาทำงานตรงนี้ปินจะได้อะไรจากพี่คะ ปินจะได้อะไรจากพี่คะถ้าเด็กคนหนึ่งมาสัมภาษณ์ครูจะได้อะไรจากเธอในการจ้างเธอทำงานคะ ถ้าเธอเข้ามาแล้วก็หนูจะตั้งใจครูมองเลยว่าเธอไม่โตฉันไม่เอาเธอแน่ๆแต่ถ้าเธอเข้ามา คุณชื่อ A B C D G กขคงแล้วช่างเธอ กจะตั้งใจค่ะแล้วถ้ามีอะไรที่ครูสามารถสอนกได้กจะพยายามทำและจะทำให้มันสำเร็จให้ได้ค่ะ คุณมีความคิดเป็นผู้ใหญ่ แต่ถ้าคุณไปแล้ว หนูขอบคุณค่ะ หนู หนู คุณก็จะเป็นหนู เพราะมันหมายความว่าคุณไม่โต เลิกใช้คำว่าหนู คุณจะใช้คำว่าหนูกับพ่อแม่ได้นะคะ เพราะว่าเราจะทำตัวเป็นเด็กกับพ่อแม่ได้เสมอ เพราะพ่อกับแม่ก็จะมองเราเป็นเด็กเสมอ แต่หนูไม่ใช่ใช้ในการเติบโตหรือการสร้างชีวิต ถ้าคุณแทนตัวเองว่าหนู คุณไปที่ไหน คุณสังเกตเขาก็จะกดขี่คำพูดอะสำคัญนะคะมันเป็นนายเรา เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนฉะฉานพูดแบบเนี้ย เห็นปะ เวลาสัมภาษณ์ครูอายุ10 23ครูเริ่มเป็นหัวหน้าคนได้จากการที่ครูเปลี่ยนจากแทนตัวเองว่าหนูอะทำงานซีเอ็ดบุ๊กตอนนั้นอะเป็นพนักงานขึ้น shelf เงินเดือน8,400จำได้แม่นเลยอิมพีเรียลสำโรงชั้นจี นะเงินเดือน8,400หนูหนูตลอดเลยเฮียกูมันไม่โตสักทีว่าหนูมาตลอดเนี่ยทำงาน2 ปีแล้วหนูตลอดเลย เพราะอะไรวะ ก็เลยย้ายไปทำงานกับกลุ่มบริษัทใหญ่ขึ้น ก็คือขายซิม เขาก็เรียกมึงกูเฮียแม่งสัตว์มึงนู่นมึงนี่ให้ไอ้นั่นไปให้ไอ้โจ้ไอ้เจ้ไอ้แจ็คไอ้มิมไอ้อะไรเงี้ย เขาเรียกเราว่าชื่อไอ้ปินอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าไอ้ปินเว้ย เริ่มเปลี่ยนจากการหนูเป็นแทนตัวเองว่าชื่อละเวลาไปคุยกับลูกค้าก็สวัสดีค่ะเดี๋ยวพอดีปินจะให้นะคะ ไม่แทนตัวเองว่าหนูละคุยกับลูกค้าแทนตัวเองว่าปิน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 หนูเลยหายไปจากปาก พอเราแทนตัวเองด้วยปินเราเลยได้คนที่เป็นฐานะปินเหมือนกันชื่อเหมือนกันเข้ามาหมายความว่าเราโตจากคำว่าหนูขึ้นมาเป็นตัวเราในฐาน ความรู้และ อายุนั้นอายุเท่านี้ความรู้เท่านี้เราเป็นเราละแต่ถ้าเรายังเป็นหนูอะเหมือนเราไม่โตทั้งอายุแล้วก็ความรู้อะ พอเราเป็นปินได้สักพักแล้วเริ่มคุยกับพวกผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เรียกกันว่าอะไร พี่พี่นู่น พี่นี่ พี่นั่น หัวหน้า ใช่ไหม AD บอส นายเฮ้ยมันเริ่มมีคำที่ใหญ่ขึ้น เราต้องเริ่มกลับมาแทนตัวเอง ให้มันเป็นคำนั้นให้ได้ ถ้าเราแทนคำนั้นได้ เราจะได้ตำแหน่งงานในตำแหน่งนั้นๆ แต่เพราะอะไรที่เรามองตัวเองเป็นอะไร เราจะเป็นสิ่งที่เราแทนตัวเองเสมอ